เรื่องนี้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเนี่ยมันจะต้องมีข้อบกพร่องอะไรบางอย่างเราอาจจะเป็นคนอารมณ์ร้อนไปไหมอาจจะเป็นคนขี้โมโหขี้เหวี่ยงเอะอะก็ขึ้นเลยเอะอะไม่พอใจเหวี่ยงวีนอย่างเดียวแบบนี้มันก็ทำให้เขารู้สึกอึดอัดทำให้เขาอยู่ไม่ได้เหมือนกันไม่ว่าเราจะทำความดีมาอีกสิบข้อก็ตามสุดท้ายแล้วเขาก็จะอดรนทนไม่ไหวเขาก็จะไปจากเราอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยความดีอย่างที่ผมบอกว่าความดีก็เป็นอีกส่วนหนึ่งสิ่งที่ไม่มันไม่ดีก็เป็นอีกส่วนหนึ่งต้องแยกมันออกจากกันไม่สามารถเอาความดีมาชดเชยความไม่ดีที่เราทำได้จะไปบอกว่าก็ผมทำดีขนาดนี้ทำดีตั้งเยอะตั้งแยะผมทำผิดแค่ครั้งเดียวทำไมเขาถึงเลิกกับผมมันไม่ได้นะครับผิดก็คือผิดผิดก็ต้องแยกออกจากความดีเรื่องที่เราผิดเราจะต้องแก้ไขเราจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมันนะครับไม่ใช่ว่าเอาแต่ความดีของตัวเองมาอ้างมีอยู่แค่นั้นน่ะมีอยู่แค่หกข้อนั่นแหละก็เอาอ้างอยู่อย่างนั้นว่าดีขนาดนี้ทำขนาดนี้แต่ความไม่ดีของเราไม่เคยมองไม่เคยแก้เขามองครับเขาจะมองแต่สิ่งที่มันไม่ดีนั่นแหละสิ่งที่มันดีอยู่แล้วเขาจะไม่ค่อยมองเขาจะคิดว่าเขาได้รับมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ให้เราหันกลับมาเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเองสิ่งไหนไม่ดีสิ่งไหนแก้ได้แก้เปลี่ยนแปลงมันอย่าไปโทษแค่คนอื่นว่าเขาเป็นแบบนั้นเขาเป็นแบบนี้หรือถ้าสมมติน้อยคนแหละที่คิดว่าตัวเองทำดีทุกอย่างแล้วทำดียอมทุกอย่างแต่สุดท้ายเขายังไปผู้ชายธรรมชาติของผู้ชายถูกสร้างมาให้เป็นผู้นำอันนี้คือธรรมชาติเราอย่าไปฝืนมันถ้าเราฝืนธรรมชาติเมื่อไหร่ถ้าเรายอมอ่อนอย่างเดียวทำตามเมียอย่างเดียวทำตามทุกอย่างที่เมียพูดสุดท้ายแล้วเมียก็จะรู้สึกว่านี่เราได้สามีหรือเราได้ลูกเพราะเราไม่ได้เป็นผู้นำเห็นไหมการที่เรายอมอ่อนเกินไปมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความพอดีเราจะต้องมีวันที่เราเข้มแข็งวันที่เราแสดงความเป็นผู้นำด้วยอันนี้คือสำคัญมากๆเลยผู้ชายจะสนับสนุนหรือจุนเจือครอบครัวให้มันมากขึ้นมากขึ้นแบบนี้ครับครอบครัวจะดำเนินไปด้วยกันถ้าเอาถ้าผู้หญิงทำหกข้อผู้ชายทำหกข้อแล้วเดินไปด้วยกันโอ้โหครอบครัวนี้จะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆและเป็นครอบครัวที่มีความสุขมากๆเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ทำใครขาดอะไรตรงไหนก็เอาไปพิจารณาแล้วก็ค่อยๆแก้ไขปรับเปลี่ยนครับวันนี้เราเป็นตัวเองมาตลอดระยะเวลาไม่รู้กี่สิบปีเกิดมาบางคนยี่สิบปีบางคนสามสิบปีบางคนสี่สิบปีบางคนห้าสิบปีเราเป็นตัวเองมาตลอดชีวิตเลยจะมาบอกว่าเราเปลี่ยนตัวเองแล้วเปลี่ยนสามวันเปลี่ยนสี่วันเจ็ดวันแล้วอาจารย์ยังไม่เห็นผลเลยเปลี่ยนตัวเองมาเจ็ดวันนะครับแต่เราเป็นตัวเองมาสี่สิบปีครับเพราะฉะนั้นจะต้องทำมันต่อไปเรื่อยๆเพื่อให้เกิดเป็นนิสัยให้เขามองกลับมาเฮ้ยเออเราเปลี่ยนตัวเองแล้วจริงๆถ้าเราเปลี่ยนตัวเองเจ็ดวันสุดท้ายแล้วพอเขาเห็นว่าเราเปลี่ยนพอเขากลับมาสุดท้ายเรายังไม่ได้คุ้นชินกับนิสัยใหม่ของเราเราก็กลับไปเป็นเราคนเดิมสุดท้ายมันก็ต้องเลิกลากันอยู่ดีถ้าเราอยากทำอะไรให้มันคุ้นชินเนี่ยเราจะต้องทำมันต่อเนื่องยี่สิบเอ็ดวันเป็นอย่างน้อยยี่สิบเอ็ดวันเป็นอย่างต่ำครับอันนี้มีการวิจัยของวิทยาศาสตร์เขาวิจัยเอาไว้นั้นมันแค่เวลาเจ็ดวันมันไม่สามารถตัดสินอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ถ้าเรายังทุกข์ใจหยุดโฟกัสที่ความทุกข์ครับไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือเรื่องราวอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นหยุดโฟกัสมันครับทิ้งมันลงวางมันไว้หันไปโฟกัสอย่างอื่นครับหันไปโฟกัสสิ่งที่มีความสุขตั้งคำถามให้ตัวเองครับตั้งคำถามและหาคำตอบอย่าไปตั้งคำถามที่เราไม่สามารถตอบได้คำถามที่ไม่สามารถตอบได้คืออะไรเขาเขาทิ้งเราไปเพราะอะไรทำไมเขาถึงทำแบบนี้ เห็นไหมคำถามแต่ละคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่เขาต้องมาตอบเราอะครับต้องได้คำตอบจากปากเขาเพราะฉะนั้นหยุดตั้งคำถามที่ถามจากปากคนอื่น หรือต้องการคำตอบจากคนอื่น เราจะต้องตั้งคำถามโดยที่เราสามารถเป็นคนตอบได้ วันนี้ความสุขของเราคืออะไร เราก็หาคำตอบเลยครับ ความสุขของเราคืออะไร นี่แหละครับคือการโฟกัสคือการเปลี่ยนจุดโฟกัสแค่นั้นเองนะครับเปลี่ยนจุดโฟกัสแล้วมันก็จะทำให้เราพัฒนาต่อไปเรื่อยๆได้ด้วยนะครับ